ครับ สวัสดีครับแม่ ฮัลโหลฮัลโหล ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ ฉันมีความหมาย ฉันเองที่ที่มันรักษาไว้ ไม่ได้ รอบหนึ่งแก้มือแก้มือ ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมายแต่ฉันเองที่ที่มันรักษาไว้ ไม่ได้ เอาแค่นี้พอ โอ้กินง่ายไหมพันหนึ่งไหม น้องน้อย อะไร โอ้ย บางที่ไปหาเราแบบพันเขาขอมากน่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เอ้า ขออีกสักเพลงหนึ่งไป เอาเพลงที่ไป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 ชอบไป สมัยอกหักแล้วนั่งเสียใจด้วยกัน ความจำเรื่องเจ้า อ่ะ มา เอามาหาบาทกันยังดีมา แล้วเดินเดินขึ้นมาขอความจำเรื่องเจ้าหน่อยนะว่าเงี้ยเอา ว่าไงกันแล้วสิขอเพลงอะไร อะไรนะ
ความจำเรื่องเจ้า
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะ คืนดีกันนะ เป็นจึงได้นอเจ้าจากไปอยู่ไสนอ จากคนรอ ที่ลืมเรื่องเก่าบ่ไหว ทุกความจำบ่อาจลบถึงเพียงคบและจบไป เรื่องเจ้าในใจ ซึมแทรกทุกอย่าง ความจำ แสงแดดยามเช้าเคยส่องเงาเราเดินเคียง ได้ยินเคียง เสียงเพลงเคยชอบยังช้ำร้านริมทางเคยนั่งคอยร้านปากซอยมีส้มตำล้วนมีรอยจำที่เจ้านั้นทำแวะมายามใจ สิลืมจังได้สิลบจังได้ ความจำเรื่องเจ้า เมื่อความเป็นเรานั้นมีเรื่องราวหล่นตามเส้นทางมากมาย เจ้าขึ้นลาก็ลืมกัน เพราะมีคนคอยลบใจ แต่สำหรับอายให้ลืมหายใจนั้นคงง่ายกว่า ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเน่ากว่านี้ครับลอง เริ่มจากฐานะคนรู้จักเปลี่ยนเป็นฐานะคนสนิทความใกล้ชิดทำให้เราเป็นคนรู้ใจ อยากได้เคยได้เรื่องตำแหน่งอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้วเมื่อไรจะได้เป็นคนสำคัญ เป็นเจ้าของที่ว่าข้างกายแต่ไม่ได้ที่ในใจเธอจะให้เพ้อคอยรักเธอไปถึงไหนกัน เธอก็รู้ฉันคิดยังไงเปิดให้ดูหมดใจของฉันว่าเธอเป็นบุคคลสำคัญของใจหัวมาเป็นไปได้ไหม ให้ฉันเรียกเธอว่าแฟนให้ฉันได้เดินควงแขนแทนตำแหน่งคนรู้ใจ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่น้อยกว่าแฟนมานานเกินไป ก็เธอน่ารักจะตายปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว อยากให้ยอมฉันซะโดยดีบอกสักทีว่าคิดยังไงเธอรู้ไหมความรักล้อมเธอไว้หมดแล้วอยากเป็นแฟนนั้นแน่สนิทได้ใกล้ชิดแบบแฟนของเจ้าหากว่าเธอรักกันเขาแล้วก็ให้บอกมา ถ้าหากมีปัญหา ฉันขอเรียกเธอว่าแฟน ให้ว่าโง่ ไผว่าบ่เจียมตัวกะสา ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิให้เอิญมันว่าลมเหลวอาจสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิให้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าโหยเด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ สุขก็เจ็บเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำว่า ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ผู้อยู่บ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าเคยใจร้ายลาย ตอบฉันนายแน่ก็ได้ ขอให้ใจอายรู้สึกดี บ่ทันเศร้าหา ไอ้ขอโทษหาได้บ่ตอนนี้ รับสายไอ้ได้บ่คนดี ตอบฉันมาตอนนี้สีฉันบ่คือเก่าแล้ว ผลงานเพลงนี้นะ เป็นเพลงที่ทุกคนขอมาเยอะมาก จนได้เอามาร้องให้ฟังในวันนี้ แต่ร้องครั้งแรกอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย ก็เลยเป็นแบบนี้ ทีนี้ อีกท่อนสุดท้าย
ขอบคุณคนคนถือป้ายด้วยหน่อยนะ
พูดตามกูเลยขอบคุณที่รักและติดตามผม โอ้
อย่างนะ ขอบคุณที่รักและติดตามผม แต่วันนี้
แสดงความเสียใจกับคุณพูดพูด
ผมต้องแสดงความเสียใจกับคุณด้วยนะครับ
ผมรักกาแล็กซี่พูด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 ตามพูดตาม
โอ้ย
เออเพราะผมรักกาแล็กซี่
ว่าเอาได้บ่
พูดเถอะพูด เพราะว่าผมรักกาแล็กซี่
เพราะว่าผมรักแกแล็กซี่
ผมรู้แล้ว พี่ต้องก้อยสภาคนนั้นคนเดียว
เออ
พอวัดพอเหวี่ยงกัน
ก้อยอย่าเสียงดังให้มากนักเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
พี่เอกจังไหนยังชอบกาแล็กซี่กาแล็กซี่
ทำใจหน่อยนะทำใจหน่อยนะ
พี่จะบอกหนูนะลูก ผู้ชายเขาไม่ได้สนใจเขาชอบกาแล็กซี่ เอางี้หนูยอมเป็นเป็นเมียน้อยได้ไหม ทำป้ายแต่ใจเขาอยู่กับอีกคนนึง เห็นไหมนะเมียหลวงเขาเดินมาน่ะ
เออ
นุกนุกฉันบ่เอาอีนี่เป็นเมียน้อยเด้อ
โอ้ พูดแบบนี้เหรอเมื่อกี้นี่
ใช่
โอ้โห อ๋อฉันมาก่อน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 
โอ้ย กาแล็กซี่เอ้ยกาแล็กซี่ ถ้าเดือนต่อไป กาแล็กซี่ใส่วิกและใส่กระโปรงมา
ใส่วิกใส่วิกได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไว้ผมยาวแล้ว
ถ้ากาแล็กซี่ไว้ผมยาวและใส่กระโปรงมาอีกงานหนึ่ง
อ่ะฮะ
เอ๊ะ รับผิดชอบเหมือนเพื่อน ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกันนักกันหนาวะเอ๊ะ คือจะเอาให้ได้เลยอ่ะ ไม่คือต้องเข้าใจสิ เขามีใจเดียว เอ๊ะ เอ๊ะมูสิบอเคลียเรื่องควบขั้วตัวเหรอเด้อตัวไปเคลียร์เอาเลย จะเอาใครมาเพิ่มรักใครชอบใคร จัดการเลย หรือว่าต้องการต้องการรุ่นรุ่นมูแม่ปะล่ะ ได้สองอ่าสองคนนี้สองคนแล้ว ต้องการรุ่นเพื่อนแม่ไหมอ้าวไหมอ้าวไหมอ้าว
ไหน
หันหลัง
<laughs> อ๋อ เฮ้ย รุ่นนี้รุ่นนี้ดีหน่อย มีเงินเดือน
เอาเงินเดือนหมายถึงเป็นพนักงานธนาคารเงินเดือนสามสี่หมื่นแล้วครับ
เงินสูงอายุ